นี่คือโครงการบ้านเดี่ยวใกล้เซ็นทรัลเวสเกตนะครับที่มีเพียงแค่ 20 หลัง แล้วทุกหลังเนี่ยหันหน้าเข้าหาสวนทั้งหมดเลย อาจจะยังเห็นภาพไม่ชัดมาก เดี๋ยวขึ้นโดรนให้ดู โครงการนี้มีชื่อว่า วิลล่า 168 เวสต์เกต by LPN ครับผังโครงการเนี่ยจะวางสวนแนวยาวเอาไว้ตรงกลางทำให้เวลามองออกมาจะเห็นสวนอยู่หน้าบ้านทุกๆหลังเลยครับ นอกจากนี้ที่ตั้งโครงการครับยังอยู่ติดกับถนนใหญ่อย่างถนนกาญจนาภิเษกครับขับรถไปเซนทรัลเวสเกตแค่ประมาณ 5 นาทีถึง บ้านของที่นี่นะครับจะเป็นบ้านเดี่ยวทั้งหมดเลยนะครับฟังก์ชัน 3 ห้องนอนเขามี 2 แบบบ้านนะครับแบบหลังใหญ่สุดเนี่ยจะจอดรถได้ 3 คันนะครับส่วนหลังเริ่มต้นอันนี้จะจอดรถได้ 2 คัน วันนี้จะพามาดูหลังเริ่มต้นเพราะว่าต้องบอกว่าช่วงนี้เขามีราคาพิเศษด้วย แต่เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในก่อนว่าเป็นยังไงครับ เข้ามาภายในบ้านเนี่ยเราจะเจอกับโถงนั่งเล่นเชื่อมต่อกับส่วนกินข้าวกว้างๆตรงนี้ แล้วก็มีอีกหนึ่งพื้นที่อเนกประสงค์ที่อยู่ฝั่งหลังบ้านด้วยครับ ซึ่งอย่างบ้านตัวอย่างก็ทำให้ดูว่าเขาไปกั้นผนังเพิ่มทำให้การใช้ชีวิตในบ้านง่ายขึ้นนะ เพราะว่าไม่ว่าสมาชิกในบ้านจะนั่งดูทีวี นั่งกินข้าว หรืออีกคนนึงนั่งทำงานอยู่ก็จะได้ไม่รบกวนซึ่งกันและกันครับ ส่วนห้องนอนนะครับเขาจะอยู่ที่ชั้น 2 ทั้ง 3 ห้องเลย อย่างห้องนี้ห้อง Master Bedroom เนี่ยข้อดีเลยคือได้ทั้งระเบียงฝั่งหน้าบ้าน แล้วก็มีมุม Walk-in Closet มีห้องน้ำในตัวนะครับสำหรับห้องนอนลูกๆอีก 2 ห้องเนี่ยเขาจะใช้ห้องน้ำร่วมกัน แต่จะเป็นห้องน้ำที่ออกแบบมาให้มีอ่างล้างหน้าแยกออกมา เวลาคนนึงแปรงฟัน คนนึงอาบน้ำอยู่จะได้ใช้งานพร้อม ๆ กันได้ครับ ราคาเริ่มต้นของบ้านที่นี่ครับ ปัจจุบันอยู่ที่ 8.5 ล้านบาท กับบ้านติดถนนใหญ่ใกล้เซ็นทรัลเวสเกตและส่วนตัวเพียงแค่ 20 หลังนะครับ และยังมีสิทธิ์ได้รับโปรโมชั่นอื่นๆ เพิ่มเติมอีกเพียงแค่กดลิงก์ลงทะเบียนด้านใต้คลิปนี้ครับ